โอ้กันแย่มาก กันแย่มากๆ
หมายถึงอะไรพี่จะแพ้หรือเปล่า ห้ามเสิร์ชปะเนี่ย อุ้ยน้องไม่มีอะไรเลยเหรอ
อืม
หรือว่าเป็นกับดัก
ไม่มีหรอก แต่เด็กนี่สวย
ไม่เชื่อ
แย่ละชีวิต
น้องจะเล่นเด็กอะไร
จบแล้ว
น้องจะเล่นอะไร จะเล่นอะไร น่ากลัวจัง
เต็มเลยน้องอ่ะกลับมาให้พี่พี่ซ่อนเลย
พี่แค่เซตเวทีเฉยๆนะ ไปเลยลิกะคนคอน
เอ้ยมันเอาแต่เซต เด็กอะไร
สั่น
ลักษณะเอาแต่เซตบอร์ดมันเด็กอะไรกัน
ได้บ่อนพนันเนี่ยพี่เจอมาแล้ว
อย่าบอกนะ
ไม่เห็นจะบอลขนาดนั้นนะไม่ใช่อะ ไม่เล่นอะไรอย่างอื่นเลย
อืม จบเทิร์นเผื่อน้องมีล้างบอร์ด
อะไรล้างบอร์ดอะไรอะที่ไหนอะ
พี่เจอมาเยอะในแรงน่ะพี่หลอนไปหมดละ
เอ้า
ทำไรอ่ะ
นี่กลัวเปล่า
อะ
กลัวหรือเปล่า
ไม่ค่อยจะกลัวเท่าไหร่
ไม่กลัวยังไงล่ะ
ไม่ค่อยจะกลัวเท่าไหร่
ด้านนี้กลัวเปล่า
พอยน้องเสร็จอะไรเยอะแยะ
ด้านนี้กลัวเปล่า
<laughs> เฮ้ยน้องให้พืชพี่เลยเหรอ
ใช่เอาไปดิ
มันยอมบวกห้าร้อยด้วย
ขอบใจ
พี่ไม่เชิญพี่ไม่อันเชิญหรอกนะเสียของฟรีนะไอ้โง่
อะ ว่าไงนะ
จะเปิด
แล้วแบ็คโรการ์เด้นนี่มันทำอะไรได้อะ
อยากรู้อะ อยากรู้สิ
อยากรู้อะ
อ่ะปลูกต้นไม้พี่หน่อยก็แล้วกันนะ
อ๋อพี่ต้องอัญเชิญให้น้องเหรอ
ไม่ได้ทำกันได้เยอะไง ไอ้กูสายทาง มันให้ปุ๋ยมันนะ
พี่อัญเชิญให้น้องทำไมวะ
มันให้ปุ๋ยมันอะ
อะไรกัน พี่จะอัญเชิญให้น้องทำไมกัน น้องมีอะไรกันแน่
เด็กอะไร
อืม
น้องสมาเอาเด็กอะไรเล่นวะ
เอ้ย ทำอะไรอะ
มันเอาแต่ป้องกันแต่ยอมหมอบไม่ยอมตี
น้องจะเปิดอะไรหรือเปล่า น้องจะเปิดอะไรหรือเปล่า
ไม่มีหรอก
ไม่เชื่อ
เด็กอะไร
ตอนนี้ยังอยู่
น้องไม่เล่นอะไรเลยเหรอ เด็กน้องเป็นเด็กแบบไหนกัน
อยากรู้อะ
ค่อนข้าง บอกได้ไหมล่ะ
อืม จับจ่ายไง
บอกได้หรือเปล่าล่ะ <chuckles> เด็กจับฉ่ายอะอันตราย
ใช่ มันสุดจับจ่ายไปเกินไปแล้วน้องเขาเรียกว่ารับมือได้ทุกสถานการณ์
อืม
โอ้ ไปแล้ว
ในเมื่อน้องมีดอกกุหลาบพี่ขอหน่อย
โดนเด็ดไปแล้ว มันเด็ดของกูแล้ว กะเพราพี่ปลูกกะเพราไว้หน้าบ้านแล้วมันก็เด็ดกะเพราไปแล้วมันก็เด็ดกะเพราไปแล้ว
พี่ปลูกให้น้องเองทำไมพี่จะเก็บไม่ได้ฮะ
ข้อมูลคุณเนี่ย เฮ้ย
อุ้ยทำไมถึงลดพลังโจมตีของพี่
โอ้โหพี่เดี๋ยวนี้ ลายพี่เดี๋ยวนี้
หน่อยแน่ ทำไมถึงลดพลังโจมตีวะ
นี่
ไม่เข้าใจเลยจริงๆ
มันไม่ใช่ท่าพืชอะ ท่าพืชนี่วะ โดนหมดเลยวะ
ทำไมอ่ะ
ไง
โลโทเค็นแอนโอเพนเนแอทแทกอ๋อมอนเตอร์ที่ตั้งโจมตีจะโดนลดพลังโจมตีอย่างนั้นเหรอ
อ๋อ
ไม่สนเหรอ
ใช่แล้วแหละ ใช่แล้วแหละยกเว้น เออนะ
ไล่กัด
แน่ ไอ้น้องสัตว์ มัน
แล้วนี่น้องลดแปดร้อยจริงเหรอน้องลด
คิดจะเล่น เหรอ
เท่าไหร่อะน้องลดเยอะจังอะ
อี เฮ้ย <laughs>
อะไร อะไรอะ ทาเกตมาเป็นอัมมอนเตอร์ยูเป็นอัมมอนเตอร์สปิเชียลซัมมอน
สอบพระราม นี่ไง
เอ คูเอ็นยูดูในเกตอีเอฟเฟก
<laughs>
เฮ้ย
สอบพระรามมันโดนดอกกุหลาบพี่ตบหน้าแน่เธอหน้าโดนดอกกุหลาบพี่ตบหน้า
เฮ้ ย น้องนี่มันชั่วร้ายหาใครเปรียบจริง
ทำกับดอกกุหลาบพี่กัน จะสองเวยเลย
ๆเด็กนี้มันก็เล่นอย่างนี้อยู่แล้วถ้าเราไม่พอใจก็ ก็คุณทำอะไรไม่ได้
ได้ที่ อะไรในที่นี้ ที่รำคาญในการนี่แหละเปิดทิ้งกันรำคาญ
อ้าว
หมด
ห้ามทำอะไรเหรอ
นี่ไง
อุ้ย โหกุหลาบน้องเต็มบ้านแล้วมั้ง
นี่ไง <laughs> เฮ้ย หืม น้องอยากให้เข้ามาเด็ดหรือเปล่าล่ะซากุระของพี่เนี่ย <laughs> เข้ามาเด็ดหรือเปล่า เข้ามา
อันแน่
มาอีกแล้ว
ไอ้ยกดผิด
อืมนี่กูให้
เต็มแล้ว ซากุระกูเต็มแล้วเต็มมาเต็มช่องเลยมีสักที
น้องอยากได้อีกก็เฮ้ย จบเทิร์น
เราจะหมด ใช่ <laughs> หรือเปล่า
เหลืออีกสิบหกวิ
เอ
ไม่น่าล้ำเล่นเลย
อ
ในจริงน้องก็ตีมาดิตีมาเลย
นี่
พี่เอา monster synchro มาสองตัวแต่พี่ไม่มี monster synchro เลยสักตัว
มา
อุ้ยอะไรอ่ะ Difference between your life point your opinion if your life point are higher คืออะไรอ่ะ
ดอกหน้าเฮ้ย
ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ว่า
ยา โอ้ดอกไม้ของพี่
ขอหน่อย
ทำอะไร
เอ้ย
ลองตีน้องดูดีไหม <laughs> เฮ้ย
น้อง น้องจะตีพี่เหรอ
มาอีกแล้ว
พี่มัวแต่เชิญให้น้องเวลาจะหมดตายแล้วเนี่ย
นั่นแหละแผนการของพี่แหละ
อยู่เลย
<laughs>
แล้วไงวะ แล้วดอกกุหลาบที่เหลือไม่ตีหน่อยเหรอ
ไม่ได้
พี่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
ลดเลยนี่ <laughs> โอ้
<laughs>
จบแล้ว
เต็มไปหมดเลยพี่จะตีมันตายได้ยังไง
มีดอกไม้ เป็นที่สวยงามจริงๆ <laughs> สวยงาม
นี่แหละพี่คงต้องตีแล้วล่ะ
ตีพี่อย่างนั้นเหรอ
แต่ถ้ามันต้องแลกว่าด้วยเลือดของพี่
แค่นั้นแก
นี่แหละ อืมต้องไล่ตีดอกกุหลาบให้หมดเลย
ดอกไม้ของพี่ ชอบเช่นนี้ละหือ
จบเธอ
แต่การกูไปไหนหมด <laughs> บัตเตอร์กูไปไหนหมดมีแต่ดอกกุหลาบไม่มีบัตเตอร์เลย
ดอกกุหลาบไม่ใช่ monster หรือไง
เลย
ดอกกุหลาบจับปกัน
สองตัว
เว้ย น้องนอนดอกกุหลาบได้ยังไงหน่อยแน่
นี่
ทำไมไม่ได้ ก็เวลสิบสอง
ไม่คิดจะเชิญอะไรหน่อยเหรอ
ทำไมไม่ได้
ไม่ อะไรนะ
อะไรกัน ไม่เห็นเขาไม่เห็นไม่เห็นใครเลย
อืมจ่ายหนึ่งพัน
โอ้ย อารมณ์มาก
ไหนจูเนอร์ไม่มีนี่ ไม่มี
แบบบวกห้าร้อยด้วย ลงเลย
ฮีนนะ
เอ้ยเซ็งเลยบอกไม่พอยด้วย
เออน้องน้องจุก
เฮ้ย
ดูดูใน
โอ้ย
ดูในแชทที่พี่ส่งไปแล้วบอกว่าพี่
<chuckles> พี่ต้องปลูกดอกกุหลาบให้น้องอยู่เนี่ย
อะไรนะพวกเราทำอะไรกันน้องน้องยัง
น้องดูในแชทพี่อ่ะแล้วบอกพี่ซิว่าพี่ทำผิดตรงไหน
ทำอะไรกันนะ
ในในแชทอะในแชท
ตอนตอนนี้พี่มีแต่ดอกกุหลาบ <laughs> ให้ดูดิเป็นอะไรกันหมด
พี่พี่จะพี่จะแปลงมาแล้วเป็นกันดั้มอะแต่แต่มันไม่ให้พี่ทำอย่างนั้นพี่ทำผิดตรงไหน
อ้าว อัญเชิญไม่ได้
โอ้โห
อุ๊ย ๆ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  เหลือ ยี่สิบห้า อืม อ้าว ทำไมต่อยไม่ได้อะ
โอ้ย
โอ๊ย เมาส์พี่ลากไม่ไป น้องทำอะไรกับเมาส์พี่
เฮ้ยดูดาราปีสามป่ะ
นี่ไง จบเทิร์น
ยังน้อง ปกติดีหรือเปล่า
เออปกติดี
เฮ้ยเปิดอะไรอะ
เหลือเชื่อครับว่า
หมวกไหมมนตรากันนะ
<chuckles> หมวก หมวกอะไรของน้อง
หมวกไหมมนตรา
อ๋อ น้องจะทำอะไร อ๋อ มีสี่ดาว สี่ดาวเหรอ โอเค เฮ้ย อะไรอะ
อะไรล่ะ
ทำงานได้ด้วยเหรอ
ครับ
คืออะไรอะ
เอาละมอนเตอร์บีตรงไหนเนี่ย
หมายความว่าไงอะ แล้วถ้าพี่ทายผิดอะ
อ้าวไม่ตีไอ้เช่นนี้
อ้าว
<laughs> ไม่ตี
ตีอะไร นั่นไม่ใช่เทิร์นพี่ นั่นเทิร์นพี่เหรอ
ใช่เดี๋ยวน้องละ
นั่นมัน นั่นมันจะจบ Main Phase พี่แล้ว น้องเปิดกับดักอะไรตอนนั้นน่ะ
นั่นดิ <laughs> นั่นน่ะสิ งงกันเลย
เฮ้ย อัญเชิญ monster ไม่ได้
พอฟิลมึงเต็มเดินยังไง
<chuckles> ช่วยด้วย <chuckles>
ฟิลมึงเต็มเดินเดินยังไงก็ตามหน่อย
โอ้ น้อง โอ้โฮ ชั่วจริง ๆ
โอ้อะไรมาเชิญเองนะ อย่าดีกว่าอย่าดีกว่า
อุ๊ย
ขยายพันธุ์
Special Summon Black Teeth Token Zombie
งี้
คืออะไรอะ
งี้ งี้ งี้
อ้าว แล้วผลของ Black Rose อะอะไรอะ
ตีศูนย์จะนับผล ตีเปล่า ไม่ตี
ใช่เหรอ
โอ้ย
น้องหลอกพี่เปล่าเนี่ย อ๋อ พลังโจมตีลดลงครึ่งหนึ่ง
อะ
น้องทำอะไรพี่ พลังโจมตีน้องก็ลดลงครึ่งหนึ่งเหมือนกันน่ะ
ยังไง มันไม่ให้พี่ถมไส้แล้ว
อ่า เฮ้ย ไม่ดีอ่ะ
แถมน้องตั้งโจมตีด้วย น้องล่อเป้าสุด ๆ ไปเลยนะรู้ไหม
อย่าที่น้องอย่าดี
แล้วน้องก็อัญเชิญอะไรไม่ได้ด้วย เพราะน้อง field น้องก็เต็มเหมือนกัน น้องจะทำอะไร ไอ้จูเนอร์เหรอฮะ
เอ้ยเอ้ย
กี่ดาวเนี่ย
ทำการจุดเนอร์เลย
แปดดาวเหรอ
หาย ในหนุ่ม
เฮ้ย
อาสาต้องโง่หรอกดับเพลิง
เฮ้ย นี่ครูแปดดาว ทำอะไรได้อะ
พลังรถโอ้ไปนะพลังรถยังไงเลย
นี่พี่ไม่รู้น้องทำอะไรได้แต่พี่จ่ายเลย
ไอ้ ไอ้มาสกะ อ๋อ อ้าวไม่เป็นไรตีพี่มากกว่าห้าสิบแล้วก็
พันสองร้อยพันสองร้อยห้าสิบอย่างนั้นนะ
อ้าว กระโดดดิเฮ้ย
ว่าไงอ่ะ หมายความว่าทำไมเหรอ
มากกว่าห้าสิบนี่
เฮ้ย
ไปทำงาน
ทำไมถึงมากกว่าห้าสิบได้
มันจะตีมากกว่าห้าสิบ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
จะมาทำรายการได้สองใบยังไงล่ะโอ้
เฮ้ย
อะไรดีวะ
หน่อยแน่
มันเป็นตีมากกว่าพี่อย่างนั้นเลยไม่ได้
หยาบคายจริง
การน้องเยอะจังเลย รู้ว่าตอนนี้น้องโล่งใจว่าช่องน้องว่างแล้วใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยสามสิบวินาที
เฮ้ย อะไรนะ
หินนะ
เฮ้ย
เฮ้ยน้องทำอะไร
ใช่ทำอะไร นี่ ไป หยุดเถอะนี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ แกน้องไอ้ที่เธออย่างนั้นเหรอ
ไม่โดนตีทั้งนั้นนะ
แล้วน้องคิดว่าพี่จะตีหรือไง
นี่
อ่ะอ่ะผูกให้
ปลุกเร็วปลุกป่าช่วยปลุกคนนี้หน่อยโลกก็ได้
อืมเอฟเฟกต์ทำงาน อาชีพพี่น้อยกว่าขอฮิว
เฮ้ย โกง
อ่ะพี่ให้ เอาจูเนอร์ไป
เอาจุดเนอร์จุดเนอร์มามันไม่ได้อะไรขึ้นมา จุดเนอร์จุดเนอร์ พี่ได้อะไรขึ้นมาฮะ
ไม่ ไม่เหลือยี่สิบแปดวิแล้ว
ปลูกต้นไม้สิปลูกให้พี่เยอะๆปลูกอีกสิ ต้องการปุ๋ยนะต้องการปุ๋ย
อุ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ต้องการปุ๋ยนะแต่ ปุ๋ยแต่แก โอ้ยไปจริง บ้าไปนี่งั้น ปลูกอีกสิปลูก ปลูกนี่นะ
นี่แน่ นะครับมันสารฮีนนะ
เออ
โอ้ยห้ามยิงแล้ว
เสร็จเลย สอบพระราม พี่ยิงเลยของพี่ยิงเลย
อุ้ยมันลดพลังโจมตีพี่อีกแล้ว แล้วพี่ต้องมานั่งเสียเวลา
ต้นไม้
กับน้องอะไรแบบนี้เนี่ย
ปลุกสิเราจะได้หมดเลยเอาเจอนี่ก็ หมดนะปลุกต้นไม้ก็หมดเวลาแล้วไอ้โง่
หมดแน่ <chuckles> หมดเวลาแน่
จะเจอสิ ปลุกสิ ปลุกก็เข้า
โอ้โหสามวิ จบเทิร์น <chuckles>
อย่างนั้นสิ เอาล่ะ ไม่ดี
น้องก็เจออะไรไม่ได้เหมือนกันแหละ
โอ้ย
<chuckles>
โอ้ย เดี๋ยวนะ ขอคิดก่อนนะ อยู่เลยไอ้หนุ่มดับเพลิง ไม่ใช่สุดยอด
ใช่น้องเสียอะไรได้ด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
ทำไรอะ
ไง
เฮ้ยสุดยอดเลยดับเพลิง
เอาต้นไม้ไป เอาไม่ได้ อ้าว
อะไรน้องทำอะไรอะ
อะไร เลยน้ำจากจุดอ่อนน้ำจากจุดอ่อน ไม่ละ
น่าจะจุดอ่อนอะไรอะ
ไม่ใช่จุดอ่อน
เฮ้ยอย่า อย่านะ
จะจุดอ่อน
อย่านะ
ไม่โอ้
โอ้ยโอ้โหห้าพันห้าเลยเหรอ
เฮ้ย มาไม่ได้อะไรไง
เพราะอะไรเพราะอะไร
double damage เด้อ อ้าว double damage เด้อ
อุ้ยน่าเกลียดจริงๆเลย
นี่ นี่
นี่เนี่ย ฮีน
เฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกดัดแปลงไง รู้สึก first เอ้ย the first edition ไม่ดัดแปลงดัดแปลงแปลง ดัดแปลง ไม่เป็นน้ำแข็ง โปกสิ
เอ้ยพี่ต้องปลูกดอกไม้ให้น้องอีกแล้วพี่เสียเวลาปลูกดอกไม้ให้น้องจนแพ้ปะเนี่ย
โปกเข้าไป โปกสิโปก เวลาคุณมาเล่นอะไรกันเชียว มันเอื้อไปแล้ว
หน่อยแน่
นะยังอยู่ยังอยู่
ถ้ามาดูพี่อะ
นี่เนี่ยนิสาคนฟอน
นะ น้องว่าไงนะน้องฟัง
โอ้ย ตายตีตายเนาะ double damage เนาะ
เฮ้ย ไม่รับหินด้วยอ่ะ
ไปนะอ้าว
เฮ้ยโหดร้ายจริงๆเลย
โจมตีตายเหรอ
พี่กำลังดูอยู่ว่า อะไร พี่จะตายเพราะหมดเวลานี่แหละ
เฮ้ย ปลุกเข้าไปปลุกแล้วเช็คปลุกเข้าไป เพื่อนกูได้เพื่อนกูยึดของโลกแล้วเราเราไปยึดของโลกแล้ว
<laughs> ช่วยด้วย
หยุดก่อนปลุกทำไมก่อน
<laughs> โอ้โห เวลาปลูกต้นไม้ไปห้าวินาทีแล้ว
ปลุกทำไมสิหนุ่ม เอ้ยเชนเหรอเชนจะหมดเวลาแล้วไอ้หนุ่ม
เฮ้ยถอดไข่
ทำอะไร ไม่เอา
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเนเกตเหรอ
บ้าแล้ว น้องเดี๋ยวมันมันคือหน้าโลของดอกไม้ทั้งหมดนะเราทำกันได้ไงไม่ได้นะ
จีนเลย
รวมดอกกุหลาบมาสิบตัวนะมึงรู้ไหมนะ
นั่นไม่ใช่ดอกไม้ด้วยซ้ำน้อง
ดอกกุหลาบมาสิบตัว อ้าว
เฮ้ย
บอกบอกเงียบแล้วปลูกดอกไม้กูซะ
ทำอะไรไม่ได้แถมต้องปลูกต้นไม้ให้มันด้วย
เงียบแล้วปลูกดอกไม้กูซะ
โอ้โหพี่แพ้แล้ว <laughs> พี่แพ้แล้วปะเนี่ย
ปลูกดอกไม้พี่จ้ะ เฮ้ยบ้า โป๊ก
เดี๋ยวก่อน
เอายอมหมดเวลาตายดีกว่า
โอ้โห
ยอมเถอะใช่ไหม
ใช่แล้ว ให้เป็นอย่างนี้แหละดีแล้ว
ตายสมเกียรติ
โอ้โห
ปลุกเร็วปลุก
เนี่ยแล้วก็พี่จะปลูกต้นไม้ให้พี่ก็แพ้ <laughs> เฮ้ยขุดดินนานเหลือเกิน <laughs> ดินแข็ง